สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับครัวชายน้อย Chanel คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ชายน้อยพามากินปลาหมึก หมึกกระดองพี่น้อง ไซส์โลเด้ครับ ตัวนี้ไซส์โลหนึ่ง พี่น้องเบิ่งครับ กินบ่เบิดดอก ไซส์โลพี่น้อง <laughs> บ่เว้าหลายอย่าห่าง มากินกับชายน้อยครับ ฝนสิมาแล้วคือเก่า ผักกับผักแกล้มเฮาก็มีผักกรอบพี่น้อง แล้วก็ผักบุ้งพี่น้อง ต้นหอมผักชีคือเก่า ชายน้อยก็ขาดบ่ได้คือเก่าล่ะครับ ตำบักหุ่งชายน้อยก็เอามาหยุมนำคือเก่า มาเด้อครับ ต่างประเทศหรือในประเทศก็ดี โอ้ อยากแล้ว ฮองท้องก่อน <laughs> มันจวด ตัดคือเก่า นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ใส่ใหญ่ๆ เลย บ่ว่ากัน <laughs> ลมมาแล้ว น้องเบิ่งครับ น้ำจิ้มนี่แบบ วัยรุ่นตั้งตัว โอ้ หมดพี่น้อง ปลาลงไปเลย เขาเอิ้นอิหยังเกาะ ลำพังหนวดก็อิ่ม <laughs> ใส่ละโลเด้อครับตัวนี้ โลหนึ่งครับ บ่เว้าหลายอย่าห่าง คิดฮอดผู้อยู่บ้านเนาะ โอ้ย แซ่บ บ่า เข้าท่า ตัวละโล จวด โอ้ย เหมือนมาละ แค่ปีกมันนี่นี่พี่น้อง ฝนมาพี่น้อง ปาด ตัดก่อน กินไปตัดไปพี่น้อง มันยังแซ่บ ตัวใหญ่ เนี่ย ไว้มันหนาใช้หน่อยพุ่นละ <laughs> ชิ้นละหน้า หน้าละชิ้น <laughs> โอ้ย สะใจ น้ำจิ้มกับเผ็ดออกหูรวด โอ้ ยอด แซ่บคัก บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิตกบ่ ตามใจเพิ่นเลยพี่น้อง มาแล้ว นะพี่น้อง โอ้ สุดยอด โลหนึ่งพี่น้อง โลหนึ่ง โอ้ย ตำบักหุ่งก็อยาก บรรยากาศก็ดี แซ่บแซ่บพี่น้อง <laughs> มันมีสองหนวดเด้พี่น้อง บ่แม่นปลาหมึกตัวหนึ่งมีสองหนวดเด้ครับ แค่เลยซื้อมาเพิ่ม <laughs> ปลาหมึกมันสดแฮงพี่น้อง ตำหน้าชายน้อยโลด เกิ่งตัวเนี่ย กินกับพี่กับน้องก็สิแซ่บเนาะพี่น้อง กินฮอดผู้ใหญ่บ้านเนาะ <laughs> กลับหนองคายนี่จัดเต็มเลยแล้วพี่น้อง ปีใหม่ครับผม ชายน้อยบ่มีโอกาสได้เมือดอก กรอบกรอบพี่น้อง ปลาหมึกก็ได้ <laughs> บ่กรอบได้จั่งใดเนาะ ตัวละโล โลละตัว <laughs> ค่ำละ คือเก่าล่ะครับ ดูเพิ่น น้องเห็นบ่ครับ มืดๆ นะ มาแล้ว <laughs> มาก็มา เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม หน่วยใหญ่ๆ ตกแล้ว บ่รอดดอกพี่น้อง มื้อนี้ชายน้อยอยู่ขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ ก่อนอื่นที่จะขอตัวลาคือเก่าละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อที่จะบ่ได้พลาดการติดตามในคลิปต่อๆ ไปที่ชายน้อยจะเฮ็ดลงนะครับเนาะ มื้อนี้ชายน้อยพามากินปลาหมึกยักษ์เลยเด้อครับ ตัวละโลเลยครับพี่น้อง แต่ก็กินบ่เบิดดอก มันหลาย ชายน้อยขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีเนาะครับเนาะ ต่างประเทศหรือในประเทศก็ดีครับผม ที่เป็นกำลังแรงใจให้กับครัวชายน้อย Chanel เนาะครับเนาะ ชายน้อยก็บ่มีอิหยังเว้าหลายครับผม มื้อนี้ฝนไหล ชายน้อยขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ